ถึงแล้วครับ วันนี้ออกมานอกสถานที่หน่อย พบกับผมครับเมธาจาก CARRYBOY เหมือนเดิมครับ คลิปนี้นะครับผมมาทดสอบนะครับ เจ้ารถคันหลังคันนี้ครับ ตัว Ford Next Gen แต่งเต็ม ที่ผมบอกแต่งเต็มทุกคนลองดูครับ ตัวนี้ครับที่ออกมาใหม่ที่ผมเคยรีวิวไปนะฮะตัวนี้คือเรียกว่า Cyberlid และด้านบนตรงนู้นครับที่เห็นเป็นถาดแบนๆนะครับ ตัวนู้นคือ Titan Rack นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ติดกับรถ Hilux Champ ตัวนี้เป็นตัวไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้เมตรหกสิบจะเห็นว่าทุกคนครับด้านบนเนี่ย จะใช้ขาเฉพาะรุ่นของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มจากตัว Cyberlid คันนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ติดอยู่กับคันนี้นะครับว่าการทำงานเป็นยังไงกันน้ำได้จริงไหมขับรถมาเนี่ยกระจกมองหลังผมมองเห็นไหมนะครับ มีเสียงดังเข้ารถไหมผมมารีวิวจัดเต็มให้ทุกคนดูเลยนะครับเพิ่งถึงเลยเหนื่อยมากครับ ขับรถมาไกล เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาแล้วทุกคนเตรียมของเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาแคมปิ้งเล็กๆคนเดียวนะครับ แล้วก็มาถือโอกาส test รถไปด้วยนะครับ ก็เตรียมเรียบร้อยมีกระติกมามี อุปกรณ์แคมปิ้งมาชงกาแฟอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ผมมีพวกชุดเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ว่าตัวนี้พื้นที่การใช้งานมันเยอะขึ้นนะครับ ถ้าลองดูด้านหลังผมนะครับว่า มันสามารถขนของที่สูงกว่าขอบกระบะได้นิดนึงนะครับ ตัวปกติแล้วเนี่ย Roller Lid ของเรานะครับ สามารถบรรทุกของนะครับ แค่เสมอขอบกระบะแล้วก็ปิดมาปุ๊บมันก็จะเรียบใช่ไหมฮะตัวนี้ Cyberlid เนี่ยจะเห็นด้านหลังครับว่า มันสูงนิดนึงครับเเสมอหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ลาดลงมา จะเห็นว่ากระเป๋าเดินทางผมเนี่ยก็คือมันสูงหน่อยนึงนะฮะก็ใส่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเราปิดมาปุ๊บมันก็จะ slope ลงมานะครับ ข้อดีของมันก็คือที่ผมขับมาเนี่ยที่ผมเจอนะ ฝนมันตกนะครับ พอผมเปิดมาข้างในเนี่ยของไม่เปียกเลยสัมภาระไม่เปียกเลยไม่มีน้ำขังเลยครับ ก็คือว่าเวลาเราขับมาปุ๊บมัน slope ลงใช่ไหมฮะน้ำฝนมันก็จะไม่ขังนะครับ มันก็ไล่น้ำฝนไป แล้วก็ระบบระบายน้ำที่ผมทำมาที่ทาง CARRYBOY เขาติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ครับท่อตัวนี้ก็ ระบายน้ำได้ดีครับ ฝาท้ายที่สำคัญเลยนะครับ ผมไปจอดแวะ ตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ ฝาท้ายเนี่ยพอผมกดล็อกปุ๊บฝาท้ายมันก็ล็อกเลยนะครับ Roller Lid ก็ล็อกฝาท้ายก็ล็อกนะครับ ของข้างในไม่สูญหายป้องกันการโจรกรรมนะครับ แล้วก็ตรงจุดนู้นนะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นระบบไฟนะครับ ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ไฟเป็น ยู เอส บี นะครับชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็จะเป็นตัว ไฟนะครับส่องสัมภาระภายในรถนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดให้ไฟเบรกดวงที่สามเราก็มีให้เวลายามค่ำคืนเนี่ยตัวนี้ก็สว่างมากๆเป็นหลอด แอล อี ดี นะด้านบนตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงกลางผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็นกล้องนะครับกล้องมองหลังเนื่องจากเนี่ยตัวนี้ถ้าถ้าเข้ามาเห็นใกล้ๆนะครับว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นจอทึบเลยนะครับเราไม่สามารถมองกระจกด้านหลังได้นะครับตัวนี้เราก็มีกล้องให้นะครับ เวลาผมขับมาเนี่ยในรถเนี่ยผมก็ดูกล้องด้านหลังนะครับ ส่วนด้านบนด้านบนเนี่ยเป็น Titan Rack นะครับ Titan Rack ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับของ Hilux Champ ของ Hilux Champ เนี่ยจะเล็กสุดเลยนะแปดร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยผมมีอยู่สามไซส์นะครับเป็นเมตรหกสิบเมตรเก้าสิบแล้วก็สองเมตรสี่สิบนะครับตัวนี้ที่ผมติดมาเป็น Ford Next Gen สี่ประตูก็ใช้เมตรหกสิบกำลังพอดีครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับถ้าเป็น เอส ยู วี ผมว่าเมตรหกสิบเมตรเก้าสิบเนี่ยกำลังสวยเลยนะครับ ด้านบนตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แข็งแรงมากบอกได้เลยแข็งแรงมากในบ้านเรานะครับ rack ที่ลักษณะแบบนี้นะครับแข็งแรงแบบนี้ใช้อลูมิเนียมหนาถึงสองมิลนะครับแบบนี้นะครับ บ้านเราไม่มีไม่มีใครทำนะครับต้องนำเข้าเท่านั้นแล้วเมื่อนำเข้าปุ๊บราคาก็ไปไกลเลยแต่แคลรี่บอยเราทำมาแล้วนะครับราคาย่อมเยาจับต้องได้ไม่เกินใจแน่นอนราคานี้ครับ ความหนานะครับผมบอกไปแล้วว่าอลูมิเนียมเนี่ยหนาสองมิลนะครับความหนาของตัวถาดนี่ครับสี่เซนและจะเห็นดีไซน์นะครับที่ผมบอกว่าเป็น slope ขึ้นไปนะครับตัดลมที่ผมขับมานะครับลองใช้งานจริงขับมา เสียงวิทย์ ผมเหยียบมาประมาณร้อยนึงมาเรื่อยๆครับร้อยไม่ไม่เกินร้อยยี่เสียงลมไม่มีนะครับไม่มีวีดไม่มีอะไรนะครับลมมาปะทะปุ๊บมันเสยขึ้นไปมันเสยขึ้นไปเลยนะครับเพราะนั้นไม่มีลมลอดช่องไม่มีแก๊ปที่ลมมันจะแบบไปลอดแล้วมันจะดังวีดเข้ารถตัวนี้ไม่มีแน่นะครับ ผมรับประกันตัวฮุกด้านบนสีสีเงินเงินนะฮะ อ่าตัวฮุกด้านบนถ้าเป็นไซส์นี้นะครับเมตรหกสิบผมมีให้สี่ตัวถ้าเป็นเมตรเก้าสิบผมมีสี่ตัวเหมือนกันนะครับตัวใหญ่สุดสองเมตรสี่ผมมีให้หกตัวนะครับตัวเนี้ย ดีมากนะเป็นห่วงที่เป็นเหล็กหล่อครับ เวลาดึงเวลาอะไรเงี้ยยากมากเลื่อยยังไม่ไม่อยากจะขาดเลยเพราะงั้นไม่หักแน่นอนแล้วก็ผมมีตะข่ายของ Carryboy มาด้วยนะครับตัวตะข่ายของ Carryboy เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ครับที่ผมบอกตะข่ายของ Carryboy นะครับตัวเนี้ย อ่า ถ้าคนเคยใช้แล้วเนี่ยน่าจะรู้ตะข่ายของ Carryboy เนี่ย มีความคงทนมากนะครับแล้วก็หัวตัวเนี้ยครับ ไม่ใช่ว่าเออเราใช้ใช้ไปเจอแดดเจออะไรแล้วมันจะกรอบแตกตัวเนี้ยแข็งแรงนะแล้วเหนียวมาก เออเจอแดดผมใช้มานานเหมือนกันไม่ไม่แตกเลยแล้วก็ตะข่ายก็ไม่ยืดเลยตัวเนี้ยผมใช้ตะข่ายอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับผมมีตะข่ายสองไซส์มีเมตรสิบกับเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ผมใช้เมตรห้าสิบเพราะว่า rack มันเมตรหกสิบก็ต้องใช้ตะข่ายเมตรห้าสิบเวลาคุมปุ๊บมันจะตึงพอดีครับ อุป อุปกรณ์สัมภาระภายในก็จะแน่นพอดี ตัวนี้ผมอยากให้ดูอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็น rack นะครับ แล้วผมติดอยู่กับตัว Ford Next Gen Ford Next Gen ตัวนี้มันจะมีคานมาให้ครับ ตัวนี้เราเรียกว่าคานลอยนะครับ ผมจะมีขาขาตัวนี้ครับเป็น ซี บี เจ็ดหนึ่งหก นะครับ เฉพาะรุ่น ถ้ารถของเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ เป็น Fortuner เป็น m i X นะครับ หรือ Ford เอ่อ Everest นะครับ มันจะเฉพาะรุ่นเลย พี่ใช้รุ่นไหนพี่ไปสอบถามทางร้านได้เลยว่ารถผมเป็น Fortuner นะครับขาก็จะเป็นเฉพาะรุ่น ตัวนี้มันก็เฉพาะรุ่นเหมือนกันสำหรับ Ford ที่เป็นคานลอยตัวนี้ จับปุ๊บจะพอดีเลยนะครับ ใช้คู่กับขาจับแล้วก็ตัว rack ตัวเนี้ย Titan Rack ได้อย่างลงตัวครับ เห็นไหมออกแบบมาพอดีครับ ตรงนี้ไม่มีช่องไฟไม่มีช่องแก็บเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Carryboy สวยงามครับ ที่สำคัญถ้าลองดูใกล้ๆครับ จะเห็นตัวนี้ครับ เป็นกุญแจนะครับล็อกนะครับ เป็นฝาพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจปิดหัวน็อตด้านในที่ปิดหัวน็อตด้านในเนี่ย ข้อดีของมันเลย อันดับแรกสวยงาม ข้อที่สองคือป้องกันการโจรกรรมนะครับ พอเราปิดตัวนี้ปุ๊บหัวน็อตที่ฝังอยู่ด้านในก็ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งครับ ของ Carryboy เขาคิดมาแล้ว ปลอดภัยแล้วก็สวยงามด้วยใช้งานได้จริงด้วยครับ และอีกตัวหนึ่งครับที่ผมแอบติดมาแล้วก็เป็นพิเศษมากๆ จริงๆแล้วไอเทมตัวนี้นะครับออสเตรเลียผมทำส่งออสเตรเลียอยู่ขายดีมากๆ เพราะว่าทางนู้นเขาฮิตมากนะครับ ตัวนี้ผมใช้ชื่อว่า Soft Guard นะครับ ฟังดีๆ Soft Guard ข้อดีของ Soft Guard ก็คือตัวนี้เป็นเหมือนพรมครับ เป็นเหมือนพรม เราขึ้นไปนั่งไปทำอะไรปีนขึ้นไปใช้ของใช้สัมภาระอะไรภายในเนี่ย มันสะดวกสบายแล้วก็ไม่เจ็บ เวลาเราติด liner ถ้าทุกคนเคยขึ้นท้ายกระบะแล้วมี liner เวลาเราไปคุกเข่าเวลาเข้าไปเนี่ยมันแข็งเนาะ liner มันก็จะเจ็บตัวเนี้ยเราเรียกว่า Soft Guard มันก็จะนิ่มๆครับนะครับ ข้อดีของ Soft Guard ตัวนี้ก็คือมันไม่ลื่นสำคัญมากครับมันไม่ลื่น เวลาเราเอาของใส่ด้านในนะครับ ถ้าเป็น liner ทั่วไปเนี่ยเวลาเราเบรกทีของมันทิ่มไปข้างหน้าโยมาข้างหลัง ตัวเนี้ยมันหนึบครับมันไม่ลื่นนะครับ หลายคนคงสงสัยว่ามันทำความสะอาดง่ายไหมยากไหมมันจะอับไหมตัวนี้แค่ฉีดน้ำไล่สิ่งสกปรกก็ออกแล้ว แล้วก็แห้งง่ายมากนะครับ ตัวนี้จอดรถตากแดดแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว และติดตั้งง่ายขึ้นไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้ติดตั้งโดยใช้ตีนตุ๊กแกครับ เราจะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้นี่ฮะใช้ได้เหนียวมากครับ เปิดเปิดแล้วเปิดอีกอ่ะแข็งแรงทนทานครับ แล้วก็เนี่ยไม่หลุดเลย ฝั่งนี้ก็ไม่หลุด ฝั่งนี้ก็เย็บมาแน่นหนาก็ไม่หลุดอยู่ดีครับ ทุกจุดติดตั้งโดยตีนตุ๊กแกแล้วก็ตัวตีนตุ๊กแกตัวนี้ครับ มันก็จะเป็น สาม เอ็ม เนาะติดอยู่ด้านล่างนะครับ สาม เอ็ม ตัวเนี้ยอ่าตัวนี้ครับเป็น สาม เอ็ม ติดแล้วก็ใช้ Soft Guard ตัวนี้ยึดเข้าไปได้เลยทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ นิ่มด้วยแล้วก็บรรทุกของก็ไม่โยไปเยมาครับ ของก็จะหนึบอยู่กับที่เลยนะครับ
Okay.
ใช้งานได้จริงผมบอกแล้วไอเทมที่ผมติดมากับ Ford Next Gen คันนี้ใช้งานได้จริงทุกอย่างแล้ววันนี้ผมก็ขับมา test เลย ผมทวนอีกครั้งหนึ่งที่ผมขับมานะครับ ด้านบนนะครับ Titan Rack Titan Rack จำให้ดีครับ ตัวนี้ Titan Rack นะครับ มี สาม ไซส์ Hilux Champ หนึ่งไซส์นะครับ แปดร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ หนึ่งเมตรหกสิบ หนึ่งเมตรเก้าสิบ สองเมตรสี่สิบ Titan Rack ใช้คู่กับ ตาข่ายของ Carryboy ครับ ซี บี เก้าเก้าเก้า เมตรห้าสิบนะครับ เลือกไซส์ได้ สองไซส์นะครับ เมตรสิบกับเมตรห้าสิบและใช้คู่กับขาจับ เจ็ดหนึ่งหก นะครับ ขาจับ เจ็ดหนึ่งหก แยกเฉพาะรุ่นนะครับ Ford Next Gen นะครับ Ford Everest เอ่อ Hilux Revo นะครับ Toyota Fortuner นะครับ Mu X มีหมดทุกยี่ห้อ ลองสอบถามได้ครับ และที่สำคัญเลยตัวนี้ไฮไลท์ Cyberlid Cyberlid ตัวนี้จำให้ดีครับ Cyberlid ตัวนี้ ติดอยู่กับ Ford Next Gen ผมทำสามรุ่นนะครับ Ford Next Gen นะครับ Hilux Revo แล้วก็เอ่อ Isuzu นะครับ Isuzu ก็จะเป็นตัว All New ครับอ่าที่ขายในปัจจุบันตัวนี้นะครับ สีตรงนี้ครับเป็นพ่นสี metallic นะครับ metallic grey สีมีความเงานะครับ วัสดุเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ประกอบกับฝาอลูมิเนียมนะครับ เรียกว่า Cyberlid ครับจำให้ดี Cyberlid นะครับ ตัวนี้สอบถามได้ที่แทนร้านค้าของ Carryboy ได้ทุกที่ครับ และถ้าท่านใดนะครับ สนใจอุปกรณ์ประดับยนต์ของ Carryboy อย่างที่ผมรีวิวไปเบื้องต้นนะครับ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่โรงงานโดยตรงเลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 นะครับ หรือช่องทางโซเชียลเราก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท แคลรี่บอย ดอท คอม เราก็มีนะครับ Instagram เราก็มี YouTube เราก็ลงนะครับ แล้วก็ TikTok เราก็มีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับ เวลาเราลงคลิปใหม่ปุ๊บ มันจะเตือนติ้ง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 เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเรามีสินค้าใหม่ลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Carryboy ด้วยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมเมธาจาก Carryboy ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Carryboy, the name of quality and design.